เจกเนช Happy Pushtipati Vinayak Jayanti นะครับวันพรุ่งนี้เป็นวัน Pushtipati Vinayak Jayanti ก็คือเป็นวันคล้ายวันประสูติหรือว่าวันอวตารขององค์พระพิฆเนศมาเป็นองค์ Pushtipati Vinayak นะครับซึ่งจะตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนั่นเองนะครับซึ่งวัน Pushtipati Vinayak Jayanti เนี่ยจะตรงกับทุกวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนไวสาขะหรือวิสาขะนะครับองค์ Pushtipati นะครับเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งมั่นคงและความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะครับต้องบอกก่อนว่าเทศกาล Pushtipati Vinayak Jayanti เนี่ยไม่ได้นิยมกันทั้งทั่วอินเดียนะครับแต่จะมีที่รัฐมหาราชตะโดยเฉพาะที่เมืองมุมไบและเมืองปูเน่นะครับที่เมืองมุมไบเนี่ยจะมีวัด Pushtipati Vinayak ซึ่งจะมีองค์มูรติองค์นี้นะครับประทับอยู่มีการจัดสร้างว่าองค์นี้คือองค์อวตาร Pushtipati Vinayak นะครับและที่วัดศรีมันดารุเศษฮาวายกนปตินะครับจะมีการจัดพิธีบูชาในวันนี้นะครับหรือว่าเทศกาลมะพร้าวนะฮะ Coconut Festival นั่นเองนะครับมีการทำบูชาและมีการถวายมะพร้าวในวัน Pushtipati Vinayak Jayanti นะครับซึ่งการถวายมะพร้าวนะครับแสดงถึงสัญลักษณ์ว่าเราได้ทำการถวายอัตตาหรือว่านำอัตตาของเราเนี่ยออกไปจากชีวิตเพราะชาวฮินดูเชื่อว่ามะพร้าวนะครับที่มีเปลือกแข็งเนี่ยเปรียบเสมือนอัตตาของเรานะครับการถวายไปให้กับองค์พระพิฆเนศคือเราทิ้งอัตตานั้น และให้พระองค์นั้นช่วยทำลายอัตตานี้ของเราให้นั่นเองนะครับและสัญลักษณ์หนึ่งก็คือการถวายมะพร้าวเนี่ยเปรียบเสมือนการถวายความอุดมสมบูรณ์นะครับเพื่อที่จะนำความอุดมสมบูรณ์ความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยเข้าสู่ชีวิตนะครับ อีกสัญลักษณ์หนึ่งก็คือที่เราได้ทำการถวายมะพร้าวนั้นที่วัดศรีมันดารุเศษฮาวายกนปติจะมีมูลนิธินะครับมีโรงเรียนมีโรงพยาบาลและมีหมู่บ้านดักดูเศษนะครับเมื่อทำการถวายมะพร้าวสดในวันนี้ก็จะนำไปมอบให้กับผู้ที่ยากไร้นะครับเป็นการทำบุญเพิ่มต่อยอดกันไปนั่นเองนะครับและในวัน Pushtipati Vinayak Jayanti นี้นะครับผู้ศรัทธาสามารถเข้ามาสักการะองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีที่พิฆเนศวรเทวาลัยจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับขอให้ทุกท่านบูชาองค์พระพิฆเนศด้วยศรัทธาที่มีความสุขกามดิบัปป้าโมรยาผม Master Best อาจารย์เวทินกรเจรจาปรีดีสวัสดีครับ
जय गणेश दगडूशेठ गणपती देवा, जय गणेश.